เติมเกม Delta Force ได้ทุกแพลตฟอร์ม ทั้ง Steam และ Garena ไม่ว่าจะมือถือหรือ PC ก็เติมได้ที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไว เติมเกม Garena Delta Force ID เดียวกัน เติมได้ทั้งมือถือและ PC หรือจะเติม Delta Force ของ Steam ก็มีให้เติมเหมือนกัน เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คฟรีเพิ่มอีก 1 แพ็ค แถม Richman Coin ไว้ใช้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมได้ทั้งเว็บไซต์และ LINE ตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกเข้าไวผ่อนได้แถม point สะสมมีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้น
สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้มาเล่น BLOOD STRIKE ให้ขึ้นแรงแดงกันนะครับ หลังจากที่ปล่อยมานานนะ วันนี้มาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ หลังจากที่แบบไม่ค่อยได้เล่นเลยนะ อันนี้ได้ปืนอะไรเนี่ย เอา คามาก่อนเลย ขอสักหัว อุ้ย โดนได้ไงวะเนี่ย เฮ้ย หัวแตกนะ อันนี้ปืนอะไรเนี่ย M4 แบบว่าบางทีแบบ skin มา อุ้ย วิ่งเหรอ แบบว่าปืนอะมี skin แต่จำไม่ได้ว่าปืนอะไรไง คือไม่ได้เล่นนาน อันนี้น่าจะอาร์ค มาแล้ว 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 เรียบร้อย เรียบร้อยไป มีใครมาอีกปะ แตก มีรอยเท้า ใครอะ ใจเย็น เฮ้ย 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 ทำอะไร ขอสไลด์หน่อย เรียบร้อยครับ จะมาเอาผมเหรอ ยากหน่อยนะ มา ฟาร์มก่อน หาปืนก่อน ไม่รู้จะเล่นปืนอะไรดีตอนเนี้ย ปืนไหนโกงอะ เฮ้ย วิ่ง ยืนทำอะไร ข้างล่างเหรอ ข้างบน เดี๋ยวซ้ำมันก่อน โห ลูกซองซะด้วยนะ อุ้ยอุ้ย เจ็บ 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 เกินไป อยู่ตรงไหนเนี่ย มองไม่เห็น เล่นมือถือ เฮ้ย เฮ้ย มันกระโดดมา เกือบ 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 เกือบไปแล้ว หนีนะ ยิงเข้าหัวไปก่อน เมื่อกี้กระโดดมาอยู่นะ โอ้ยิงไม่โดนเลย หนึ่งนัด สองนัดไป ไม่โดน ไม่โดน เอ้า โอ้โห กระสุนหมด อุ้ยอุ้ย ข้างล่าง ใครวิ่งอ่ะ เอ้ย โดดมาทำไมเนี่ย ตายนะ ตายนะ โดดมาแบบนี้ เอ้า เมื่อกี้ใครยิงผมอีกเนี่ย เดี๋ยวนี้เจอคนเยอะนะ คนมาเล่นเยอะเหรอ อย่างนี้มีแต่คนนะคนเยอะ คนเยอะขึ้นนะ แบบเป็นตีเงี้ย หรือว่าเป็นต่างชาติ เราหาก่อนตรงไหนเนี่ย ตรงนี้เหรอ เอ้า เฮ้ย เอ้า อันนี้ไม่ใช่เพื่อนเหรอ <laughs> กระโดดวิ่งด้วยอันนี้เป็นเพื่อนเลยนะ <coughs> เดี๋ยววัน ขอรีแป๊บ แล้วกลับไป อยู่ไหน แตกเด้อ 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 นี่แน่ สไนป์ ทีละหัว เงินเยอะละ เราไปหาปืนดีๆเถอะ ขึ้นมาสิ ตรงไหนเนี่ย ไม่เจอ มีป่ะเพื่อนตรงเนี้ย อันนี้ผมเล่นใน iPhone 17 นะครับ ไม่ได้เล่นใน iPad แล้วนะ ดูหน้าจอขนาดหน้าจอก็รู้นะ แล้วก็วางปุ่มนะครับ มันก็จะแบบ งงๆมึนๆหน่อย คือผมยังปรับตัวไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะ กับการเล่นในมือถืออะ อุ้ย ตรงไหนเนี่ย อ๋อ ข้างบน เกือบไปแล้วไง มันมีทางขึ้นปะ ทางขึ้นอยู่ไหนวะ เอ้า มันเอาบันไดออกเหรอ เราขึ้นไงเนี่ย มันไม่มีทางขึ้นอะ ขึ้นไงวะ ดูข้างบน อุ้ย หน้าประตู หน้าประตู มาดิ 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 หัวแตก ตายยังตรงโน้นอะ UAV เช็คก่อน ฝึกเล่นที่ดีคือวิ่งไปยิงอย่างเดียวอะ <laughs> แต่ถ้ายิงไม่โดนก็ตาย ตายเอง ยิงโดนก็ดีไปอะ ยิงไม่โดนก็ตายเองเงี้ย
Luna, you've got this.
ตรงนี้มีปะ คนไทยยังมีคนเล่นอยู่เยอะไหมช่วงนี้ อุ้ย เอามันให้ได้อะ จะเอาให้ได้อะ หนีเหรอ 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 โอ้ ตกใจ หรือว่าเพื่อนมัน ปึ๊บ อยู่ไหน อันแน่ ลุกขึ้นไปไหน
Reloading.
ต่อครับ ไปไหนต่อเนี่ย ตรงนี้มีปะ เหลือ14คน 5 ตี้ รวมตี้เรา ซื้อโหลดเอากัน แถวนี้ก็ได้มั้ง เอามาซื้อธนูวะ เฮ้ย ใครมาวะเนี่ย เฮ้ย นี่นี่นี่ เฮ้ย เฮ้ย ยิงไม่โดน เฮ้ย อุ้ย มันทำไมมันวาร์ปอ่ะ เฮ้ย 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 เกือบละ ดีนะยิงโดนหัว อ๋อ มันมีสไนมันก็เลยวิ่งไง ขึ้นไป เดี๋ยวไปเอาโหลดเอากัน ธนูอยู่ไหน ไม่ได้เล่นนานมากเลยธนูเนี่ย แต่ก่อนในธนูเนี่ยจะเอาท็อป1อะ เฮ้ย เฮ้ย ออกไงเนี่ย เกือบละ เอาเพื่อนมาด้วยเหรอ โอ๊ย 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 ยิงยากจัง ยิงแทบไม่โดนนะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ วางแตก วางแตกนี่นะ สามไป อุ้ย <laughs> ตกใจ ขอซ้ำก่อน 15 ตัวละ มันอยู่โซนไหนกันเนี่ย ตรงนี้มีปะ ข้างบน อยู่ในสโมกเหรอ ผมพาสกิลไปไหนวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 <laughs> ใจเย็น โห ยิงแบบนี้เหรอ ยังไม่ทันได้ตั้งหลักเลย ไม่มีคนร่อน ไหนอะ ข้างบนเหรอ ก็ไม่มีนะ ร่อนไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยว ขึ้น ต้องกระโดด ต้องกระโดดด้วยว่ะ มีคนไหมนี่ไง โบ๊ะโบ๊ะหัวแตก ตายปะ กลัวมันชุบได้กลัวมันไม่ตายทำไมธนูมันเบาๆไงไม่รู้ ตายละ ปลาชะมกช่วยเอ้ยไม่ใช่ปลาไฟช่วย ออกมาไหมเนี่ย เฮ้ย ใครร่อนลงเนี่ยนี่ไงนี่นี่ ไม่โดนไม่โดนไม่โดนต้องดักนิดนึง อุ้ย เฮ้ย ไหนวะเนี่ย แตกไปดิแตกไปดิเฮ้ยมันเอามีดมาเหลาอะเรียบร้อย ปืนมีไม่ยิง เอาเพื่อน อ่ะซื้อให้ เต็มที่เลย เงินมีเท่าไหร่วะ 39,000เฮ้ยน็อกปะเนี่ย น็อกปะเนี่ย เพื่อนไม่ยิงมันนะ เพื่อน เออ โอ้มันเจ็บมากเลยนะ เดี๋ยวปล่อยพึ่งให้ ข้างบนเหรอ ไหนวะเนี่ย เอ๊ะข้างบนข้างบน ป่าพิษติดเหรอ แตกปะแตกปะแตกปะเรียบร้อย ซ้ำก่อน ไปเลย บนตึกยังมีเหรอ เห็นช้าไป ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย แต่นี้ขึ้นแดงยากไหมไม่น่ายากเนาะ มาเดี๋ยวมาดูกันว่าจะขึ้นแดงได้ ยากแค่ไหนขอหัวหน่อยละอุ๊ยเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยตัวเรียบร้อย อ๋อ ล้มปะไม่ล้ม ตัวเดียวเหรอ อ๋อสองตัว เฮ้ยใครยิง เรียบร้อยครับโอเคครับยังไงถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับที่นี้ก็ขอตัวลาแล้วนะครับเราฆ่าได้กี่ตัวเนี่ย กี่ตัวนะได้ MVP ด้วย เอ้ย21ตัว